สวัสดีครับผม นอนกันยังครับผม นี่ครับ เมนูบ้านผมครับผม ก่อนนอนครับ วันนี้เป็นยำมะนาวนะครับ น้ำปลาร้าแซ่บๆ ไม่เปรี้ยว เราไม่กิน ใส่ครับ ใส่พริกก่อนครับผม นิดนึงพอ เดี๋ยวลูกสาวกินไม่ได้นะครับ ลูกสาวตัวกินเลยเพื่อนนะ แล้วก็ตามด้วยอายิโนโมโตะ นิดเดียวพอ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วใส่ไป น้ำปลาครับ นิดนึงครับ น้ำปลาร้าครับ ขวัญใจคนจนครับผม เป็นแฟนคนจนของพี่ไมค์ครับผม ใส่ไป ปิดท้ายด้วยน้ำตาลครับผม น้ำตาลครึ่งช้อนพอครับ อีกนิดนึง แถมนิดนึงครับ เด็กหญิงแก้มกิน แถมนิดนึง แล้วก็มาโคเลโคเลนะเพื่อนนะ เพื่อนเอ้ย มันก็สุดเท่านั้นแล้ว กินก่อนนอนเนี่ย
มาแล้ว มาแล้ว
ยำไม่เข้ากันครับ ลูกสาวมาแล้ว มาชิมก่อนว่าผ่าน อย. หรือยัง นี่ครับเพื่อนครับ อ่ะ ครับผม อ่ะ กิน กางมุ้งแล้วเพื่อนเห็นไหม เอากินเลยครับ เป็นไงครับ หวานเจี๊ยบไหม <laughs> อ่ะ ต่อ บอกแล้วลูกว่า ลูกผมทุกคนสามคนนะครับ ชอบเปรี้ยวทุกคนน่ะ เปรี้ยวปี๊ดเลยแหละ มา เป็นไงเรา กินไหมลูก หนูกินไม่ได้เนาะ ไอ้ยะยะยะ หนูกินไม่ได้ใช่ไหม นี่ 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 สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว เอาไม่สวัสดีครับ คำหนึ่งแล้ว กินไหม โอ้โห เพื่อนเอ้ย อ่ะ อ่ะ เขาเจอคลิปหน้าเร็ว บอกสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ เร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เจอคลิปหน้านะคะ
ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ
<laughs> เด็กตื่นกล้อง <laughs> โอเค เพื่อนขอบคุณมากครับที่รับชม